สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูชั้นอนุบาลสามมีเพลงกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงนะคะเพลงมีชื่อว่าอาบน้ำแล้วสบายตัวเด็กๆมาเคลื่อนไหวพร้อมกับคุณครู แล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงไปด้วยนะคะเชิญค่ะ
อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมหน้าดมเพราะหนูแปรงฟัน อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมหน้าดมเพราะหนูแปรงฟัน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เคลื่อนไหวและจังหวะทันไหมคะอ่าเด็กๆอย่าลืมนะลูกนะ เด็กๆฟังเพลงแล้วเคลื่อนไหวแล้วอย่าลืมปฏิบัตินะคะ อาบน้ำสระผมตัดเล็บนะคะ แปรงฟันนะคะ อ่ะ
อย่าลืมนะคะกิจวัตรประจำวันของเด็กๆนะคะ ทุกคนต้องปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะลองฝึกทำด้วยตัวเองและเด็กๆทุกคนจะเก่งมากค่ะนะคะ และพบกับคลิปใหม่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ